ฝันว่าฟันหลุด ฝันว่าฟันหลุดเยอะมาก มีคำทำนายฝันว่าอะไร พร้อมเลขให้โชค รวบรวมคำทำนายฝันเกี่ยวกับฝันว่าฟันหลุด ทั้งฝันเห็นฟัน ฝันว่าฟันบนหลุด ฝันว่าฟันล่างหลุด ฟันหลุดหลายซี่ ฝันเห็นฟันร่วง ซึ่งตามความเชื่อแล้ว ความฝันเหล่านี้เป็นลางบอกเหตุในเรื่องใด แต่ละรูปแบบก็มีคำทำนายแตกต่างกันออกไป ไปดูคำทำนายฝัน พร้อมเลขให้โชค ฝันเมื่อเห็นฟันหลุด ฝันว่าฟันหลุด หากคุณฝันว่าฟันหลุด ฝันเห็นฟันหลุด ในลักษณะเช่นนี้ คุณกำลังต้องเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่ดีนัก อาจจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ชิดคุณ คนในครอบครัว คนที่คุณรัก และมีโอกาสพบปะสังสรรค์กับเพื่อนเก่า หรือมีงานสังคมอยู่บ่อยครั้ง ด้านความรัก มีเหตุให้เกิดการเลิกรากันได้ หรือพลัดพรากจากกันโดยไม่ได้กล่าวลากัน ไม่ควรใจอ่อนกับเพศตรงข้าม ด้านการงาน มีเหตุให้การทำงานเกิดปัญหา ด้านการเงิน อาจจำเป็นต้องใช้เงินในรักษาสุขภาพ เจ็บป่วยคนในครอบครัว เลขเด็ดฝันว่าฟันหลุด 2 ตัว 03 05 99 77 44 58 3 ตัว 066 068 289 446 468 ฝันว่าฟันหลุดเยอะมาก คำทำนายฝันหากใครที่ฝันว่าฟันหลุดเยอะมาก นั้นจะได้ราบยศและจะหมดเคราะห์หมดโรคภัย แต่บางตำราก็ว่า ฐานะของตนจะเปลี่ยนแปลงไป ส่วนโหรพยากรณ์ได้สรุปคำทำนายความฝันนี้ว่า จะได้รับเคราะห์จากการยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนฝูง หรือญาติพี่น้อง จะต้องเสียเงินทอง เลขให้โชคคือ 26 28 ฝันว่าฟันหลุดไม่มีเลือด ใครที่ฝันว่าฟันหลุดไม่มีเลือด ทำนายไว้ว่าจะพบเพศตรงข้ามให้ท่าทางทำนองชู้สาว แต่บางตำราก็ว่าจะเจ็บป่วยหรือชื่อเสียงเสื่อมเสีย ส่วนโหรพยากรณ์ได้สรุปคำทำนายความฝันนี้ว่า จะได้รับโชคลาภจากญาติมิตรที่ใกล้ชิด เลขให้โชคคือ 32 35
ฝันว่าฟันบนหลุดหรือร่วงหนึ่งซี่ ทำนายได้ว่า มีเกณฑ์จะต้องปวดหัวจากปัญหาที่คนอายุน้อยกว่าสร้างขึ้น ระวังเรื่องการใช้เงินในช่วงนี้ มีค่าใช้จ่ายมาก ยังไม่สามารถมีเงินเก็บได้ การงานมีเกณฑ์ได้รับโอกาสโยกย้ายไปในทางที่ดีกว่าเดิม แต่ต้องระวังการฝันว่าฟันบนหลุดหรือร่วงสองซี่ ทำนายได้ว่าช่วงนี้จะมีโอกาสได้ติดต่อธุระการงานกับชาวต่างชาติ และเป็นบุคคลที่นำสิ่งที่ดีมาให้ การงานระวังถูกตำหนิจากเจ้านายเพราะความไม่ละเอียดรอบคอบ มีเกณฑ์เสียทรัพย์จากการทำเข้าของเสียหาย ระวังเรื่องการมีปากเสียงกับคนใกล้ชิดรอบตัวหรือคนรัก เลขให้โชคคือ 07 70 75 705 770 ฝันว่าฟันล่างหลุดหรือร่วงหนึ่งซี่ ทำนายได้ว่าในช่วงนี้หากมีปัญหาด้านการเงินอยู่ จะได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีจากคนใกล้ชิด เพศตรงข้ามจะนำโชคลาภมาให้ มีเกณฑ์ได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ แต่ต้องระวังมีโอกาสสูญเสียทรัพย์สิน หรือนำของหายแบบไม่คาดคิด เลขให้โชคคือ 57 99 63 67 937 756 ฝันว่าฟันล่างหลุดหรือร่วงสองซี่ทำนายได้ว่า การงานมีเกณฑ์จะรุ่งเรืองก้าวหน้า เป็นจังหวัดที่ดีหากต้องการทำธุรกิจ ช่วงนี้ต้องใจเย็นๆ ปล่อยวาง เพราะจะมีโอกาสพบเจอกับคนที่พูดจาไม่ดีไม่เข้าหู รบกวนจิตใจคุณ เป็นศัตรูคิดร้าย คนโสดจะมีคนอายุมากกว่าเข้ามาขายขนมจีบ เลขให้โชคคือ 38 29 46 18 971 468 147 ฝันว่าฟันแตก ฟันหัก ฟันร่วง หากฝันว่าฟันแตก ฟันหัก หรือฟันร่วง ทำนายฝันได้ว่าจะสูญเสียบุคคลที่เป็นที่รัก ฝันว่าฟันบนหัก ผู้ใดฝันว่าฟันบนหัก ทำนายฝันว่าญาติผู้ใหญ่ฝั่งบิดาจะล้มป่วยหรือเสียชีวิต ฝันว่าฟันล่างหัก หากฝันว่าฟันล่างหัก ทำนายฝันว่าญาติผู้ใหญ่ฝ่ายมารดาจะล้มป่วยหรือเสียชีวิต ฝันว่าฟันหลุดจนหมดปาก ใครฝันว่าฟันหลุดจนหมดปาก ทำนายฝันได้ว่าท่านเจ้าของความฝันมีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้ง มีปากเสียงกับคนในบ้าน จะมีเรื่องไม่มีดีเกิดขึ้น มีเกณฑ์ว่าจะสูญเสียสิ่งที่รัก เช่นสิ่งของหรือคนรัก หรือมีเกณฑ์ว่าคนใกล้ชิดจะนำความเดือดร้อนมาให้ เลขเด็ดให้โชคคือ 77 62 89 947 952 286